ประโยชน์ไข่ไก่ เรื่องจริงที่คุณควรรู้ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ likenee ดอทคอม จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับประโยชน์ของไข่ไก่กันค่ะ และอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ถ้าอยากได้ประโยชน์เต็มๆจากไข่ไก่ ต้องปรุงไข่ไก่ให้สุกทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ ไปรู้จักกับประโยชน์ไข่ไก่กันเลยค่ะ หนึ่ง ไข่ไก่มีสารลูทีนและซีแซนทีน ที่ช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ สอง ไข่ไก่มีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเกิดโรคต้อกระจก และชะลอการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ สาม ไข่ไก่อุดมไปด้วยโปรตีน โดยหนึ่งฟองจะมีโปรตีนคุณภาพดี หก กรัม และกรดอะมิโนที่สำคัญอีก เก้า ชนิดค่ะ สี่ ไข่เป็นแหล่งโคลีนที่ดีในกลุ่มวิตามิน บี ช่วยในการควบคุมการทำงานของสมองระบบประสาท และระบบไหลเวียนของเลือด โดยไข่ไก่หนึ่งฟอง จะมีโคลีนมากถึง สามร้อย ไมโครกรัมค่ะ ห้า ไข่ช่วยทำให้เส้นผมและเล็บมีสุขภาพดี เพราะไข่มีซัลเฟอร์สูง รวมถึงยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลายชนิดค่ะ หก การรับประทานไข่ไก่เป็นประจำ ช่วยป้องกันเลือดจับตัวเป็นก้อน ช่วยป้องกันเส้นเลือดอุดตันในสมอง และช่วยป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน มีผลการศึกษาพบว่า สำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ที่รับประทานไข่ไก่เป็นประจำวันละหนึ่งฟอง ความเสี่ยงการตายจากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจลดลงค่ะ เจ็ด สำหรับทุกวัยที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ การรับประทานไข่ไก่วันละหนึ่งฟอง จะไม่ส่งผลต่อระดับไขมันในร่างกายแต่อย่างใดนะคะ ไข่ไก่มีประโยชน์ถ้ารับประทานสุก ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอทคอม ขอขอบคุณค่ะ